ผู้หญิงที่ชื่อฟ้าเนี่ยก็คือผู้หญิงคนเดียวกับที่ชื่อนภานะครับเธอเคยทำงานกับผมแล้วก็ หลอกเอาเงินผมไปเมื่อหลายปีก่อน คุณพิสุทธิ์บอกว่าเราน่าจะเป็นเจ้าทุกข์เหมือนกันนะครับ
ฮะ หลอกอะไร หลอกยังไงล่ะคะ
คือเรื่องมันยาวมากครับ เอาเป็นว่า ผู้หญิงคนนี้อันตรายพอสมควรเลยนะครับ
คุณอาทิตย์คะ คุณอาทิตย์อยู่ที่ไหนคะ เอมจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้ เราคงต้องเจอกันหน่อยนะคะ
ผมอยู่เชียงใหม่อะฮะ แต่เดือนหน้าผมจะลงไปกรุงเทพครับ
โอ๊ย รอเป็นเดือนไม่ไหวหรอกค่ะ เขากำลังวุ่นวายอยู่กับครอบครัวพี่สาวเอม
คุณเอ็มจิต ฮัลโหล คุณเอ็มจิตครับ คุณเอ็มจิตครับ ฮัลโหล